นะพอแป๊บพอแป๊บผ่านไปแล้วครึ่งเดือนเข้าพรรษา นะ อีกไม่นานนักก็จะออกพรรษาแล้ว เวลาเราอายุมากขึ้นจะรู้สึกว่า วันเวลาผ่านไปเร็ว นะ หรือถ้ามีเรื่องให้ ทำอยู่เสมอเนี่ย นะ มีงานยุ่งอยู่ตลอดทั้งวันเนี่ยเราจะรู้สึกว่าแต่ละวันผ่านไปเร็ว นะ ไอ้โน่นก็ยังไม่ได้ทำไอ้นี่ก็ยังไม่ได้ทำเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นก็ คนที่มีความรู้สึกว่าวันเวลาผ่านไปช้านี่แปลว่า ชีวิตว่างเกินไปนะ โดยเฉพาะสำหรับพระเราเนี่ยนะ รู้สึกเหมือนไม่มีอะไรให้ทำวันวันหนึ่งเนี่ยนะ จะรู้สึกว่ามันน่าเบื่อนะแต่พระใหม่ก็นับวันสึกแค่นั้นเอง นะ พระเก่าก็รู้สึกอยากจะสึกขึ้นมาบางทีจะรู้สึกงั้น อันนี้การเจริญภาวนาเนี่ยมันทำให้ ใจมีงานทำ นะ มันไม่รู้สึกว่างเพราะว่า มันมีสิ่งที่จะต้อง รู้สึกตัวอย่างเงี้ยอยู่ตลอดทั้งวัน นะ คนที่ไม่มีอะไรจะทำเนี่ยมันจะรู้สึกอย่างหนึ่งก็คือ ชีวิตมันไร้คุณค่านะ โดยเฉพาะคนที่ชอบทำงานนะ ส่วนพวกขี้เกียจเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะ พอให้มาอยู่เฉยๆเข้านี่รู้สึก ชีวิตไร้คุณค่า นะแต่ถ้าเรารู้สึกตัวอยู่ต่อเนื่องอยู่ทั้งวันเนี่ย มันจะรู้สึกเองว่าไม่ว่างเลย มีเรื่องที่จะต้อง ให้เราได้คอยสังเกตอยู่ตลอดทั้งวี่ทั้งวันนะ การเจริญภาวนาเนี่ยมันเหมือนการ ทดสอบทดลอง นะของนักวิทยาศาสตร์ ทดลองซ้ำแล้วซ้ำเล่า นะ ถ้ารู้อย่างนี้ถูกไหม รู้อย่างนี้มันผิดอะไรเงี้ย นะ มันเป็นการลองผิดลองถูก นะ อาจจะผิดสัก100 ครั้งถ้ามันถูกขึ้นมาสักครั้งหนึ่งเนี่ย นะมันจะจำได้แล้วนะ ครั้งต่อไปมันจะไม่ปล่อยให้ จิตเข้าไปจมอยู่กับอารมณ์ ต่างๆเหล่านั้นนานนักนะ จะรู้สึกว่าปล่อยวาง อารมณ์ได้ง่ายขึ้นจะรู้สึกอย่างนั้นเองสำหรับนักภาวนานะ ยิ่งถ้ามี สภาวะพิสดารเยอะแยะเนี่ยจะรู้สึกว่า มันสนุกกับการภาวนา นะ ยิ่งถ้ามีสมาธิด้วยแล้วนี่ นะ จะรู้สึกว่า ไม่อยากสึกอะนะ มันในความสงบของจิตนี่แหละมันช่วยเป็นเครื่องมือป้องกันการสึกของพระดีนักแลนะ เมื่อก่อนนี้อบรมนักเรียน นักศึกษาเนี่ยอบรมกันอยู่ทั้งปี นะช่วงปิดเทอมนี่จะว่างแล้วเพราะว่า เด็กๆเขาปิดเทอมกันนะ พระก็จะรู้สึกว่าง นะพอว่างก็จะรู้สึกน่าเบื่อ นะไม่มีอะไรให้ทำ นะอยากสึกแล้วทีนี้ จิตก็เริ่มปรุงแต่งแล้วสึกไปจะไปทำโน่นทำนี่อะไรสารพัดนะ ก็ต้องแก้ไขตัวเองด้วยการลุกขึ้นมากวาดวัดมั่ง หาเรื่องทำ นะ แต่พอรู้จักการภาวนาเนี่ย รู้สึกได้เลยว่าชีวิตไม่ว่างเลยนะมีเรื่องให้ทำอยู่ตลอด นะต่อให้นั่งอยู่เฉยๆนอนอยู่เฉยๆมันก็มีเรื่องให้ทำ นะคือเรื่องของการเฝ้าสังเกตดูตัวเอง เพราะฉะนั้นก็ ใครที่ เสพติดการทำงานเนี่ยนะก็ ใช้วิธีการทำงานภายในเนี่ยให้มากขึ้น นะ เพราะนะไอ้กรรมฐานเนี่ยแปลว่าที่ตั้งของการงานอยู่แล้วนะ ฐานะคือที่ตั้งนะกรรมะคือการทำงานการกระทำเนี่ย นะที่ตั้งการทำงาน นะทำงานภายใน นะมันหมั่นสังเกตดูตัวเองไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย นะเมื่อก่อนนี่ไม่เคยสังเกตนะมันจะรู้สึกว่า นะ จิตจมไปในอารมณ์ต่างๆได้ง่ายทั้งดีทั้งไม่ดี นะ เป็นอยู่อย่างเงี้ยตลอดทั้งวัน นะจมอยู่กับความคิดนะการปรุงแต่งทั้งหลาย นะพระเจ้าต้องได้ตรัสว่าการเข้าไปสงบระงับสังขารเหล่านั้นเป็นสุขอย่างยิ่งไงนะ เตสังวูปสโมสุโขนะในบทบางสกุลเนี่ยนะ มันได้สงบระงับสังขารคือสงบระงับ ความปรุงแต่งระงับความคิดทั้งหลาย นี่พอมันสังเกตเห็นอยู่บ่อยๆเห็นว่าความคิดเนี่ยมันสั้นลงนะมันอยู่กับปัจจุบันขณะมากขึ้น นะปัจจุบันขณะเนี่ยมันแค่เสี้ยววินาทีนะ เลยนั่นไปก็กลายเป็นอนาคตแล้ว ยังไม่ถึงนั่นก็เป็นเพียงอดีตนะ ทีนี้พออยู่กับปัจจุบันขณะบ่อยๆเนี่ยจะรู้สึกว่า นะ วันเวลาผ่านไปเร็ว นะพอแป๊บหมดวันละ นะ นอนแป๊บเดียวเช้าแล้วอะไรเงี้ยจะรู้สึกอย่างนั้น นะจิตมันจะปรารภความเพียร อย่างต่อเนื่อง นะอันนี้ก็รู้สึกว่าพอรู้สึกตัวเนี่ยอยากจะลุกขึ้นมา เดินจงกรมนั่งสมาธิแล้วนะหรือไม่ก็ พอรู้สึกตัวเนี่ยสติมันกลับมารู้ดูตัวเองละอย่างนี้เป็นต้น นะมันจะทำให้เรา ไม่ว่าง นะเราก็รู้สึกว่าชีวิตไม่ไร้สาระเงี้ยนะ ถ้าเราฝึกจนเป็นนิสัยแล้วเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะมันก็ จะรู้สึกว่า มันมีเรื่องให้ทำอยู่ตลอดเวลา นะทีนี้ในมุมที่ตรงกันข้าม นะบางคนยุ่งอยู่ทั้งวันเลย ไอ้นนก็ยังไม่ได้ทำไอ้นี่ก็ยังไม่ได้ทำเนี่ยทำอย่างขาดสติเนี่ยนะ จะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะ ไอ้นี่ยังไม่เสร็จไปคว้าไอ้นน นะ ไอ้นนก็ยังไม่เสร็จไปคว้าอันใหม่อีกแล้วอยู่อย่างเงี้ยนะอยู่ตลอดทั้งวัน นะ หมดวันไปแล้วรู้สึกว่าทำอะไรไม่สำเร็จสักอย่างนะบางทีจะรู้สึกอย่างนั้น นะอันนี้ก็ นะ ทำให้ จิตมันเหนื่อยร่างกายเหนื่อยสมองเหนื่อย นะ อย่างไม่มีประสิทธิภาพเท่าไหร่นัก เพราะในการภาวนาเนี่ยมันช่วยให้เรารู้จัก นะ จัดลำดับความสำคัญของงานนะ สำนวนฝรั่งเขาใช้คำว่าเปิดลิ้นชักทีละลิ้นชัก นะดึงลิ้นชักนี่ออกมาจัดการอะไรให้มันเสร็จซะก่อนแล้วค่อยปิดนะเสร็จแล้วก็เปิดลิ้นชักใหม่นะ อันไหนสำคัญที่สุดทำก่อน อันไหนสำคัญรองลงมาค่อยทำทีหลังอะไรเงี้ย มันจะรู้สึกจัดการ นะความสำคัญของชีวิตนะ คนที่ขยันทำงานอยู่ทั้งวันก็จะรู้สึกเหนื่อยน้อยลง มันเป็นการพักไปในตัวนะสำหรับคนภาวนาเนี่ยนะ ที่ทำงานอยู่ทั้งวันนั่นแหละแต่ว่ามันจะรู้สึกว่าเหมือนได้พักเพราะอะไรเพราะจิตไม่ไปจมอยู่กับความคิด นะมันคิดทีละเรื่องนะแม้พระเจ้าจะสอนให้เราอยู่กับปัจจุบันนะแต่ว่า ไม่ได้แปลว่าไม่ให้คิดนะ แต่คิดอย่างมีเหตุมีผลคิดแล้วจบ ไม่ใช่คิดวนไปเวียนมา เหมือนพายเรืออยู่ในอ่าง เหน็ดเหนื่อยใช้กำลังสมองโดยไม่เป็นประโยชน์อย่าลืมว่า สมองของเราเนี่ยใช้พลังงานมากที่สุดละดึงเอาพลังงานของร่างกายไปใช้มากที่สุด นะ เพราะฉะนั้นคนที่รู้สึกล้า เวลา ทำงานเนี่ยนะจะเห็นได้เลยว่ามันใช้ความคิดเยอะ นะ ยิ่งคิดเยอะยิ่งหิวมาก หิวมากก็กินมากกินมากก็อ้วนมากอะไรเงี้ยนะเห็นได้ว่าเด็กยุคใหม่เขาเป็นอย่างนี้นะเพราะว่ามันจมอยู่กับความคิด นะ ไม่เหมือนเมื่อก่อน มันไม่ค่อยมีเรื่องให้คิดใช่ไหม นะมันมีเวลาว่างมาก มากกว่าที่จะทำเดี๋ยวนี้มันทำมากกว่าที่จะว่างนะ มันก็จะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเพราะฉะนั้นไอ้การที่เราเจริญภาวนาเนี่ยมันจะปรับสมดุล นะปรับสมดุลภายในของเรา นะ ปรับสมดุลให้กับจิต ไอ้คำว่าสมดุลก็คืออาการที่จิตมันเป็นกลาง ต่ออารมณ์ทั้งหลายนะ มันไม่เหวี่ยงไปทางบวกไม่เหวี่ยงไปทางลบ ไม่เหวี่ยงไปทางชอบทางชังเนี่ย นะเพราะโดยปกติของจิตแล้วเนี่ยไม่ชอบมันก็ชังอยู่เงี้ยทั้งวัน นะทีนี้พอเราฝึกจิตเราได้ ดีแล้วเนี่ย นะจิตที่ฝึกดีแล้วเนี่ยมันนำสุขมาให้อย่างที่พระเจ้าว่าเนี่ย นะจิตตังทันตังสุขาวหังเนี่ยนะ ไม่นำสุขมาให้ก็คือ มันก่อให้เกิดความสมดุลภายใน นะ ไม่ว่าจะอยู่เฉยๆไม่ว่าจะทำงานมันมีค่าเท่ากันทีนี้ นะ มา จิตก็จะไม่ว่างซะจนเกินเหตุนะเดียวกัน ก็จะไม่เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าวุ่นวายความคิดมากจนเกินไปนะมันจะปรับ ให้มันอยู่ตรงกลางพอดี นะอันนี้เป็นเรื่องที่ ถ้าเรา ฝึกดีแล้วนี่ลองไปสังเกตดูว่ามันเป็นอย่างนั้น นะบางวันนี่ยุ่งทั้งวันแต่ว่า มันก็อยู่ได้นะ อดหลับอดนอนก็อยู่ได้นะมันไม่เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะ เมื่อก่อนในเวลาเป็นคนเป็นหนุ่มเป็นสาวในเวลาได้ทำงานนะทำกิจกรรมต่างๆเนี่ย โดยเฉพาะนักกิจกรรมทั้งหลายเนี่ยนะไปเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยก็เป็นนักกิจกรรมอย่างเงี้ยนะครับ บางทีไม่ได้หลับไม่ได้นอน2 วัน 3 วันอยู่ได้เพราะอะไรเพราะมันสนุก นะ มันรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า มีความสำคัญมีความสามารถเนี่ยนะไอ้นั้นมันขับเคลื่อนด้วยความโลภหรือขับเคลื่อนด้วยตัณหา นะขับเคลื่อนด้วยทิฏฐิมานะนะ แต่ว่านักภาวนานี่ นะแม้ไม่ได้หลับได้นอนอย่างนั้นนะสภาพจิตจะต่างแล้วนะมันไม่ได้ ถูกขับเคลื่อนด้วยตัณหานะแต่มันถูกขับเคลื่อนด้วยกำลังของสติสมาธิปัญญานะ มันจะมีความสงบภายใน มากกว่าจะมีความรู้สึกว่ามันได้พัก อยู่ข้างในอยู่ตลอดเวลา นะ อันนี้เป็นเรื่องที่ไปสังเกตดูเองแล้วจะค่อยๆเข้าใจขึ้นมานะถ้าเราไปสังเกตนะพุทธเจ้าทำงาน ตั้งแต่เช้ามืดเลยนะ ตั้งแต่เช้าก็ นะแผ่ไข่แห่งพยานออกไปตรวจดูอัธยาศัยของสัตว์ว่าผู้ใด เหมาะควรที่จะบรรลุมรรคผลในวันนี้พระเจ้าจะเสด็จไปแสดงธรรมโปรด นะ แล้วก็จะอยู่งั้นนะทั้งวัน นะคนนู้นมาหาคนนี้มาหาแสดงธรรมโปรด นะบางทีต้องเดินทางไปไกลเพื่อแสดงธรรมโปรดคนทุกคนหนึ่งที่เขากำลังมีความทุกข์ก็เสด็จไปนะ บางทีใช้เวลาติดต่อกันตั้ง 5-6 เดือนก็ยังอุตส่าห์ทำ นะเพราะเห็นว่าเขามีอัธยาศัยที่จะบรรลุมรรคผลได้อย่างนี้นะ ตอนเย็นๆก็ต้องแสดงธรรมให้กับชาวบ้านหลังจากที่เสร็จการงานแล้ว นะมาฟังธรรมกัน นะก็จะแสดงธรรมเสร็จก็มืดค่ำนะชาวบ้านก็ถือประทีปโคมไฟมาด้วย นะสมัยก่อนไม่ได้มีธูปมีเทียนอะไรแบบเดี๋ยวนี้นะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ดึกๆก็ยังต้องแสดงธรรมโปรดเทวดาอีกเนี่ยนะ นอนวันนึงประมาณ4 ชั่วโมงแค่นั้นเอง นะทำไมผู้เจ้าอยู่ได้นะก็ด้วยกำลังของสมาธินะ มีอานาปานสตินี่แหละเป็นสุขวิหารธรรม นะเป็นวิหารธรรมนะคือธรรมอันเป็นเครื่องอยู่ของจิต นะพักผ่อนด้วยการอยู่ในวิหารธรรมนี้นะ ถึงได้อยู่ได้ ดำรงธาตุขันธ์อยู่ได้ต้อง80 ปีนะไม่ใช่ธรรมดา นะ มันถ้าเรารู้สึกว่า เราปฏิบัติเยอะนะหรือต้องเรียนหนังสือต้อง มานั่งสมาธิอะไรรู้สึกว่ามันเยอะเนี่ยต้องบอกว่ามันน้อยไปที่ซ้ำไป นะถ้าเราไปดูครูบาอาจารย์ นะหรือตัวอย่างจากพุทธเจ้าในสมัยก่อน นะท่านฝึกมามากกว่านี้นะ บางท่านนึงก็เอาชีวิตเป็นเดิมพันอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้น นะถ้าเราเอา แบบอย่างจาก พุทธเจ้านะแบบอย่างจากพระอรหันตสาวกในอดีตหรือแม้กระทั่ง นะในปัจจุบันที่ท่านฝึกฝนตัวเองมาเราก็จะเห็นว่า นะ ทุกท่านต่างปรารภความเพียรทั้งนั้น ไม่มีใครประสบความสำเร็จด้วยการนอนขี้เกียจอยู่เฉยๆนะ ทุกคนมีความฝันทั้งนั้นนะ ความฝันว่าจะทำโน่นทำนี่จะต้องประสบความสำเร็จ นะเมื่ออายุเท่าโน้นเท่านี้ อะไรเงี้ย นะแต่คนที่ประสบความสำเร็จจริงๆไม่ใช่แค่นอนฝันนะก็ลุกขึ้นมาทำแล้วไม่ใช่แค่ลุกขึ้นมาทำเท่านั้นนะต้องทำอย่างต่อเนื่องด้วยนะลองผิดลองถูก อันนี้เป็นเรื่องทางโลกก็เป็นอย่างนั้นนะลองผิดลองถูกล้มแล้วล้มอีกนะก็จะรู้ว่า นะทำยังไงถึงจะไม่ล้มได้นะก็ต้องอาศัยการฝึกฝนพัฒนาตัวเองอย่างเนี้ยนะ จนวันหนึ่งก็ประสบความสำเร็จได้ ทางธรรมกันก็เหมือนกัน อาศัยการลองผิดลองถูกนี่แหละ นะเรียนรู้จากกายใจของตัวเอง นะจนกระทั่งสามารถ นะเข้าใจมันได้อย่างชัดเจนนะเกิดปฏิเวทขึ้นมาเนี่ยก็คือ รู้แจ้งแทงตลอดนะเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งขึ้นมาว่า นะแท้จริงแล้วกายใจนี่เป็นเพียงธรรมชาติอย่างหนึ่งนี่นะ โยมถาม ว่า นะคนที่เขาเจริญภาวนาถึงจุดหนึ่งอันนี้ทฤษฎีของฝรั่งเขานะ จะสามารถทำให้ร่างกายตัวเองเนี่ยเป็นเหมือน ท่อที่รับส่งปัญญา ระหว่างจักรวาล ระหว่างตัวเองกับจักรวาลภายนอกได้อะไรเงี้ยแล้วก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตนี่นะมันเป็นจุดศูนย์กลาง นะที่จะรับคลื่นอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นพลังจักรวาล นะโยมก็ถามว่ามันเป็นไปได้ไหม นะ ทำไมจะเป็นไปไม่ได้พระเจ้าก็ตรัสตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว นะธรรมะทั้งหลายเนี่ยเป็นธรรมชาตินะ ไม่มีเขาไม่มีเราหรอกนะ เพราะถ้าเราฝึกตัวเอง แล้วเนี่ยนะเราจะรู้เองว่า สรรพสิ่งทั้งหลายล้วนแล้วแต่เกิดดับไปตามธรรมชาติทั้งนั้นเลย ปัญญาเองก็ไม่ใช่ปัญญาของใครทั้งนั้นนะ แต่ปัญญาเองก็เป็นกระบวนการทำงานของธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นจากการได้ นะเฝ้าสังเกตเฝ้าวิจัยธรรมอยู่อย่างเงี้ย จนวันหนึ่งก็เกิดปัญญาที่จะดับทุกข์ได้นะ นั้นของฝรั่งเองเนี่ยเขาตั้งเป้าไว้ที่ความสำเร็จทางโลกนะร่ำรวยประสบความสำเร็จในชีวิตต่างๆนะมีชื่อเสียงอะไรเงี้ยแต่ของพุทธเนี่ย นะอย่างนั้นเราถือว่ามันต่ำต้อยเกินไปนะ เป้าหมายของเราคือดับทุกข์ให้กับตัวเอง ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกนะนั่นคือความต่างกันแค่นั้นเอง นะ อ่ะฝากไว้นะเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน